เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ให้มือเขาครับ
ให้มือให้มือเขาเร็ว
อ๋อให้มือมือเจ็บมือเจ็บ
ช่วยด้วย
อันนี้คือช่วยหรือทำร้ายครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว หนูอย่าเกาะพี่อย่าเกาะเจ็บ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  โอ๊ยเจ็บเจ็บกูบอกเจ็บ พอแล้วอย่าเจ็บมากเจ็บจริงๆนะช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยกูสิ ตายแล้ว มาสองตัวไม่มีใครช่วยกูเลยเป็นป้า
ไปเพต้า
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
สองไป ตาเจ็บ เป็นตาเจ็บ เห่าอะไร มึงนี่ไม่เหมือนภาพที่กูเห็นในรีวิวจริงๆเป็นไร อยากลงโอ้อยากลงใช่ไหม เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนโอเคปะ มึงมันตลกมากเลยมันแบบ โอ้ไม่ต้องเศร้านะ ไม่ต้องเศร้านะ โอ้ โอ้โอ้ เป็นไรเหงาเหรอเหงาเหรอ เอาจริงแฟนต้าเห็นแผลบนแขนปะฝีมือมึงทั้งนั้นเลย เห็นปะ แขนกูเริ่มบวมแล้วเนี่ย ขอมือหน่อย เก่งมากขอมืออีกข้าง ขอ ขอมืออีกข้าง อ๋อไม่ได้นี่หว่าก็จะล้มใช่ไหม